กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม ROV นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ผมได้จับเป็น carry นั่นเองนะครับ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
มันชื่อว่าอะไรนะ ลาวิล
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มา
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย นอนได้ทั้งวัน
skill มันใช้ไงวะ โอเค อ๋อเข้าใจละ
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
โอ้ย
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย
โอเค
นอนได้ทั้งวัน
ฝ่ายศัตรูไม่ออกมาเลยนะคุณผู้ชม เรียกได้เลยว่าเราค่อนข้างที่จะสบายเกมนี้ โลมฝ่ายศัตรูไปไหนวะอ๋อ
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
อยู่ตรงกลาง
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
กำลังไป
จบล่าง เพื่อนเราบอกจบล่าง ช่างมันนะ กูขอคลิปก่อนแล้วกัน
น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
ให้ไวเลย อาย่ามาละ โอเค
เอาให้นัก
ปึก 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 ปึบ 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 ปัง เรียบร้อยครับเป็นผมนะครับที่เก็บไปได้ครับ จังหวะนี้ยังมีต่อ ยิง ยิงก็เรียบร้อยครับเพื่อนๆของเรานะครับที่เก็บไปได้ครับ โอเคครับ จังหวะนี้ครับมันมาอีกหนึ่งตัวครับ แล้วยิง ยิง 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 มึงจะไปไหน เฮ้ย ตาม flicker ตามครับ เรียบร้อยครับเป็นผมนะครับที่เก็บไปได้ double kill ไปครับ หล่อๆเท่ๆ อ้าว ได้ Dark Slayer ด้วย งานนี่บอกเลย ต้นเกมโหดๆยังงี้
เทพจริงๆเลยเรา
บอกเลย สูบริเกิดแท้ โอ้โห เรียบร้อยครับ เป็นAlice นะครับที่เก็บไปได้ และจังหวะนี้ครับมีการปะทะกัน เรียบร้อยนะครับ เป็นผมนะครับที่เก็บไปได้ แล้วยังไงต่อ ยิง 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 อือหือ ดีนะ ดีนะกดอันนี้พอดี skill 2 ทำให้ไม่เด้งนั่นเองนะครับ โอเคครับ เคลียร์คลิปไปก่อน ฮันนะ หมอนี่ โอเคเดินมาใกล้ๆรับเงินชิวๆเฉยๆนี่แหละไม่มีอะไรทำนี่ไงมาดิจะไปไหน อุ้ยโอเด้ง อุ้ยมันไม่แม่นเท่าไหร่นะ อุ้ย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 จะตายจะตายโอ้รอด เอาละครับจังหวะนี้ตีป่าอีสาน ล่วงไปครับเรียบร้อยครับเป็น double kill ของAlice นะ และลิงของเราก็ล่วงไปครับจังหวะนี้ โอเค ผมมี2ตัวเกือบกูไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> มี2ตัวนะแหม เมื่อกี้กะจะไปดักสักหน่อยนะ
กับรากมะม่วงเรียบร้อย
แต่ต้องหยุดตัวเองไว้นะ <laughs> โอเคครับใกล้จะ4นาทีแล้วนะครับ โอเค ได้ดาบคลิมาแล้วครับผม ผมไม่รู้ว่า ของพวกนี้มันโดน nerf อะไรหรือเปล่านะ เพราะว่าผมไม่ได้อัปเดตเลยนั่นเองนะครับ รู้แค่ว่า กูจะตายจะตายอู้ดิมาดิเรียบร้อยครับเป็นผมไม่ใช่เป็นAliceนะครับที่เก็บไปได้อู้แล้วจังหวะนี้กูเกือบตายฮาเหอะ เกือบมัน ถือขมับแดกว่ะไอ้เหี้ยเสียค่าโง่เลยเด้ <laughs> มันถือเมื่อกี้เข้าไปอะกูบอกเลย
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
โอเคครับ ด้านล่างอุ้ย ด้านล่าง เพื่อนของเราอยู่ไหนวะอ๋อเพื่อนเราแตก กูไปเอง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บานาน่าโบ๊ท โอนโอนโอนเรียบร้อยมึงเจอกูดิเด้งเด้งเด้ง เรียบร้อยครับเป็นผมนะครับที่เก็บไปได้นะเป็นออนสล็อตด้วย และจังหวะนี้กูขอเคลียร์คลิปก่อนละกัน นะ เอา แล้วจังหวะนี้ก็เพื่อนของเรามาแล้วโอ้ยเอ้ามึงเดินมาอย่างนี้ก็เสร็จดิเดี๋ยวนั่นไงมันออกมาจริงด้วยแล้วจังหวะนี้ก็ยิง ตามดิ ตามเรียบร้อยครับเป็นผมนะครับที่เก็บไปได้ครับโอ้โห มีซับดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เกมก็เป็นอย่างนี้นั่นเอง โอ้ด้านบนครับคุณผู้ชม เราน่าจะ ปล่อยเลย อ๋อมีคนไปกันละ เรียบร้อยก็เป็นเพื่อนของเรานะครับที่โดนเก็บไปครับจังหวะนี้
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
เหลืออลิสอยู่คนเดียวครับส่วนด้านบนครับมีการปะทะกันครับจังหวะนี้ โอ้โหเก็บเอลสูได้หรือเปล่า ยิงไป เรียบร้อยครับเป็นเอลสูนะครับที่โดนเก็บไปได้โดยวูคองของเรานั่นเองนะครับ ป่าเราก็ถือว่าใช้งานได้อยู่ โอ้ตอนนี้ผมเก็บไป5ตัวแล้วนะคุณผู้ชม แม่ยิงไปยิงมา5ตัวเฉย
ทั้งวัน เทพจริงๆเลยเรา
โอเค ได้อาบิโซดากอนไปแล้วครับ โอ้ย
กำลังไป
หยุดวิ่งหนีสักที
โอ้เรียบร้อยเอาดิจังหวะนี้ผมยิงฟรียิงฟรีเรียบร้อยครับเป็นออสล็อตจากAliceแล้วยังไงต่อยิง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 โอ้โห
หวังว่าจะจำเป็นบทเรียนนะ
แม่งโคตรสะใจเลยว่ะเล่นตัวเนี้ย <laughs> ยิงเพลินนะ เรียกได้เลยว่า ขมับแม่ง <laughs> บ่ได้สิแตกกูหรอกพวกมึง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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 
ตายคือของขวัญเดียว
นี่ไงจังหวะนี้แป๊บหนึ่งนะถอยออกมาก่อน ถอยมาก่อนครับผมยันตีแล้วลุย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 เรียบร้อยก็เป็นผมนะครับที่เก็บไปได้เป็น legendary จากผมเอง
อยู่ห่างๆไว้ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่
แล้วจังหวะนี้โดนหรือเปล่า น่าจะโดนอีกตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับหนี ให้ว่องเลย ยังไม่แตกครับผมคุณผู้ชมแม่โคตรจะเฟี้ยวห้าวจะจัด ไปครับขี่สเก็ตบอร์ด โอเค รับสวยชิวๆ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ด้านบนครับเรียบร้อยครับป้อมแตกไป แต่ไม่เป็นไรครับเราได้ป้อมกลางแรกกันไปครับจังหวะนี้ อุ้ยเอาโดนอีกคนนึง <laughs> เอาเรียบร้อยครับโดนถ้าไม่ตายของผมก็ไปแล้วจังหวะนี้ก็เป็นเพื่อนของเรานะครับที่เก็บไปได้นะ ม้าพยองเก็บไป
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
โอเค เอาแล้วครับตรงกลางครับมีประเด็นครับประเด็นก็คือเพื่อนของเราจะเก็บได้แล้วครับเรียบร้อยครับเป็นเพื่อนของเรานะครับที่เก็บไปได้ ยังไงต่อฮัลโหล แม่ โอเคเฮ้ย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 เจอ
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน
ไม่เป็นไรครับ ปึก ปึก ปึกรัว รัวรัว ยิงเลยเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่อยากมีแตก
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นี่ไงนี่ไง ยิงไปไม่โดนครับเรียบร้อยก็เป็นบัสแบรดจากAliceนั่นเองนะครับ Alice in Wonderland Alice ตัวแบกของกู เดี๋ยวนะ เฮ้ย แปลกๆนะเนี่ย
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
มึงคุยเลยฮะ โอ้แต่ อามกันไหม ได้ป้อมได้ป้อมเอามันเบิดล่ะเฮ้ยโอ้โหแล้วจังหวะนี้ก็เพื่อนของเราเข้ามา ปาดประตูเข้ามาเพื่อนของเราเหี้ยอะไร <laughs> ยิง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 โอ้โหเรียบร้อยครับเป็นผมนะครับที่เก็บไปได้ legendary ไปอีกหนึ่งรอบแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงก็ flicker ออกไปครับโอ้โห
คำสั่งถูกประมวลผล
รอไป8 ตัว
ทำลายศัตรูทั้งหมด
assist ไปอีก8ตัว โอ้โห ไอ้นี่มันเก่งจริงๆเว้ยเฮ้ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ขี้เกียจกลับบ้านครับ ฟาร์มแถวๆนี้แหละไอ้เหี้ยพวกมึงไม่ต้องเอาหรอก
เบื่อ
ให้กูก็พอแล้ว
ไม่มีใครคุยด้วยเลยเหรอ
โอ้ครับด้านบนครับมี เหมือนจะเข้าป้อมครับโยนไปครับจังหวะนี้โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่น่าจะโดนครับเรียบร้อยเป็น dominating จากAliceอีกแล้วอีนี่ก็เก็บเอาเก็บเอาไอ้สัส มึงเป็นซับแน่เหรอวะเนี่ย โอ้โห มักส้นตีนเอ้ย
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
ญาติผู้นั้นผู้นี้ไปทั่ว ก็ถือว่ามึงเล่นดีแล้วไอ้เหี้ยให้อภัย เอาละครับจังหวะนี้ขอป้อมกันแล้วกันครับเรียบร้อยครับเป็นผมนะครับที่เก็บไปได้แล้วยังไงต่อครับตามโอ้มันมาแล้วไม่เป็นไรครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบหลบหลบมันมีโอ้ยเฮียกูตายแม่ง flicker เข้ามาอย่างนี้โอ้โห2-1กูก็ไปหวานเลยครับ เสียค่าโง่ไป1ดอก แต่ไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชมถือว่าป้อมแตกหมดแล้วนะ คุ้มอยู่นะ ก็เสียค่าโง่ไป1ที <laughs> แต่ก็คุ้มอยู่ เอาละครับจังหวะนี้ครับด้านบนครับมีการปะทะกันแล้วจังหวะนี้ก็เป็นวูคองนะครับที่เก็บไปได้นะครับผมเรียบร้อย น้องAliceนี่โหดจริงๆ กูอยากมีซับแบบนี้แท้ฮะ <laughs> เมื่อวานนี้ผมไปเล่นกับเพื่อนนะ เล่นกัน2คนไอ้ห่าแม่งหยิบAlice หยิบAliceอันนี้มา หยิบAliceฟาร์ม <laughs> เล่นจนโอ้โหกูปวดขมับเลย เล่นตั้งหลายเกมด้วยนะ พี่แกก็ขยันหยิบAliceฟาร์มยิบหาย แต่ยังไงอะถ้วยผมก็เดินอยู่ดีอะถึงแม้จะเป็นAliceฟาร์ม โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับสกอร์ค่อนข้างสวยเลยนะ ไปไปไป มือถือก็ไม่ถือว่าลื่นเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม อยากมีมือถือใหม่จริงๆเลยขอแรงๆอะไรอย่างเงี้ย อู้ได้2ดาวคุ้มจัด โอ้ Commander 3แล้ว คุ้มจัดเลย อ๋อAlice MVP โอ้โหมันล่อไป6ตัว <laughs>